สวัสดีครับ วันนี้พวกเรา Full Sense Valorant มาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาทุกคนเลย ก็วันนี้จะมีเซ็นเซจากประเทศญี่ปุ่นครับมานวดอะไรนะ เซอร์พัสเหรอครับ บำบัดอาการปวดหลังปวดคอปวดเอวปวดไหล่ครับนักกีฬาอีสปอร์ตอะไรก็จะมีปัญหาพวกนี้มีปัญหาไหมพอด
มีครับ ก็มีอาการปวดหลังครับ แล้วก็ปวดแขนด้วยครับ
ลาดครับ มีอาการปวดหลังกับพวกไหล่นะครับ
เซฟิรอนครับ ปวดหัวปวดไหล่ครับ
อภิญญาครับปวดหลังครับ
รู้อยู่แล้วก็ปวดหลังครับ
รีบครับ ปวดคอปวดหลังครับผม
ปวดทุกตัวครับ ปวดทั้งตัวครับผมตอนนี้ ให้ผู้รู้มาให้ความรู้ดีกว่าเพราะผมน่าจะมึนครับไม่รู้ว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่เดี๋ยวรอให้อาจารย์ให้ความรู้แล้วกันครับ สวัสดีครับ
มาจากญี่ปุ่นนะคะ ชื่อเซนเซเทระดะค่ะ ก็วันนี้นะคะอาจารย์จะมาเผยแพร่ตำราที่อาจารย์เป็นคนสร้างขึ้นมาเองเลยนะคะให้น้องๆได้ลองทดลองดูนะคะอาจารย์นะคะก็จะเคยบำบัดมาประมาณ7 เดือนแล้วนะคะในนั้นก็จะมีทั้งน้อง Takeru ด้วยนะคะน้อง Takeru ก็คอยบำบัดตลอดเวลา
ใช่ครับ体の働きが燃えなく
เพื่อว่ามันสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการ ใช้นิ้วใช้สมองใช้ตาของเราได้
น้องพร้อมครับ
ใส่ไม้ด้วยครับบอสใส่ไม้ด้วย
เดี๋ยวเราจะลองเช็คความอ่อนห้ามบิดตัวห้ามบิดแขน
どこまでいくか体の柔らかさを見ます。
ได้ยังโอ้
オッケーオッケー。
เช็คว่าตัวเองชี้ได้ถึงตรงไหนนะ อันนี้เซนเซเขาจะให้ลองเอง ถ้าเป็นเซนเซทำให้ค่ะเราจะใส่ถุงมือพลาสติกชั้นหนึ่งเพื่อที่จะกระแสไฟฟ้าจะได้ไม่เข้าเรา
はい、インパルスの電気を一番弱い位置でスタートします。
อุ้ย โอ้ยอย่าช็อตกูนะรู้สึกครับ
この状態でもし今先ほどよりも柔らかくなっていれば、一瞬で体が柔らかくなった、血行が良くなった。
อันนี้แค่อันนี้ยังไม่ได้ทิ้งเวลาไว้เลยนะแป๊บเดียวนะใส่ปุ๊บเปิดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
น้องลองชี้ดูก่อน
ว้าว
เหรอ
っていうので、こういう固めのとかね。
ลองจับแขนตัวเอง
นี่ครับ รู้สึก หิวข้าว
รู้สึกว่าร่างกายเราถ้าระบบเลือดมันไหลเวียนดี มันดีไปหมดทุกอย่างเหมือนเด็กเห็นไหมเด็กน้อยๆที่เขาขยับตัวเขาวิ่งเล่นตลอดเวลา
ก็ประมาณ 25-30 นาที
แป๊บเดียวรู้เรื่อง
อ๋อ
เป็นไงบ้าง
ก็เมื่อกี้รู้สึกมือกระตุกนิดนึง
แบบว่า
แต่ก็สบายดีนะมันรู้สึกแบบเหมือนมันนวดอะแบบ feel สบายสบาย เออคลายกล้ามเนื้อ feel นั้นมากกว่า
เชื่อที่มันจะดีกว่ามันจะต้องเปิด ตรงไหนที่น้องรู้สึกว่ากระแสไฟฟ้ามันไปถึงมากๆคือตรงนั้นน้องมีปัญหา ไหล่มีปัญหาที่ไหล่ไหล่กระตุกเลยเซนเซบอกว่าตอนนี้รู้สึกว่าคอของน้องจะแข็งจะแบบมีปัญหานิดนึงตอนนี้กำลังผ่อนคลายกล้ามเนื้อให้กระแสเลือดอะค่ะมันเวียนดีมันจะรู้สึกถึงความแตกต่าง อันนี้คลื่นเราใช้คลื่นแบบปกตินะไม่ได้ปรับให้มันแรงขึ้นหรือว่าอะไรนะแต่บางทีอาจจะข้างซ้ายรู้สึกข้างขวาไม่รู้สึกอย่างเงี้ยมันจะ ก่อนขึ้นชกก็แบบ ให้
มีปิงในตัว เหมือนขาชาเลย <laughs> นี่คือมันเห็นผลกี่วันอ่ะ
วันเดียวก็รู้เรื่องแล้วค่ะเดี๋ยวน้องคอยดูว่าวันนี้ร่างกายเรามันรู้สึกยังไงบ้างแล้วพรุ่งนี้มันจะอาจจะออกเหนื่อยๆนิดนึงเพราะว่ากล้ามเนื้อมันผ่อนคลายอ่ะเนาะแล้วอีกวันหนึ่งอ่ะมันจะยิ่งรู้สึกดีขึ้นเลยร่างกายเรามันจะเบาขึ้น เลือดเราไหลเวียนดีอ่ะมันก็ต้องดีทุกอย่างเลยนะคะใช่ไหมมันไม่มีอะไรที่มันจะไปทำให้ไม่ดี
ตอนหลังสบายมากเลย
ลองขยับไหล่ขยับอะไรดูว่ามันรู้สึกเบาขึ้นไหมอะไรไหม
รู้สึกสบายตัวเบาอ่ะตัวเบา
ได้ไหน แต่จะบอกไว้ก่อนว่าเดี๋ยวอาจจะง่วงนอนนิดนึง
ตอนนี้ตาก็เริ่มไปแล้ว
คือร่างกายเราสบายค่ะเลือดมันไหลเวียนดีมันก็จะทำให้เราแบบโอ๊ยรู้สึกผ่อนคลายจังเลยอยากจะหลับสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
หวานเดือนหวานเดือนปี
คุณตุกไม่หยุดเลย
อะไรนะ
คุณตุกไม่หยุดแล้วนะ
ก็รู้สึกผ่อนคลายดีครับผมคิดว่าต้องแบบว่ามายืดกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยอันนี้แบบว่ามาไฟฟ้าไม่ต้องกดเลยแค่แบบเหมือนแค่มือแตะกัน ก็สะดวกครับประทับใจ10 จาก 10ครับเพราะว่าไม่เจ็บตอนแรกผมคิดว่ามันจะเจ็บแต่ว่าต้องจิ้มต้องอะไรเงี้ยอันนี้แบบว่าเหมือนแบบแค่มือแตะแล้วไฟฟ้าก็วิ่ง
เคยปกติไปนวดประจำแต่นวดอย่างอื่น ไม่นวดไอ้นี่อโรมาปกติจะนวดอโรมาใช่แต่แผนไทยมันจะหนักมากของไทยอะแต่อันนี้เขาไม่หนักนะมันจะแบบว่าแบบ นะไม่บ่อยๆไม่บ่อยๆจะได้ไม่ต้องแปลอโรมา
นวดเสร็จแล้วก็รู้สึกดีครับรู้สึก ผ่อนคลายขึ้นสบายขึ้นแล้วก็ง่วงด้วย
ก็รู้สึกดีโล่งหัวดี
อะไรแค่นี้เหรอ
แล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้เหรอ
ตรงหลังกับคอตรงไหล่คออะไรเงี้ยไปหมดอะ
แล้วผ่อนคลายขึ้น
ผ่อนคลายก็ประทับใจนะก็มาอีกก็ได้ชอบดิง่วงก็ได้
จุดไหนที่รู้สึกแตกต่างแบบเห็นได้ชัด
ไม่รู้มันทั้งตัวเลยเขาทำให้ทั้งตัวมันรู้สึกสบายทั้งตัวตอนแรกก็งงอยู่แบบว่านวดญี่ปุ่นคืออะไรพอมาก็ดีครับถ้ามีโอกาสก็อยากทำอีก
รู้สึกดีครับเป็นการนวดครั้งแรกด้วยก็รู้สึกว่าประทับใจ ก็น่าจะเป็นช่วงกลางหลังแบบที่มันปวดบ่อยๆตอนนั่งเล่นตอนนี้ก็ไม่รู้สึก
ตื่นเต้นเก่งๆอยู่ครับเพราะว่าภาพที่คิดไว้มันคือแบบเราเคยนวดแล้วแบบมันเจ็บกว่าเดิมอ่ะแต่มานวดอย่างนี้มันก็เปิดประสบการณ์ใหม่ก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บหรือว่าอะไรมันก็ฟินๆอ่ะสบายตัวดี
อยากฝากจีจังกับคุณแม่นะครับว่าขออีกครับสักเดือนละครั้งก็ดี <laughs> แล้วหรือก่อนแข่งก็ดีเหมือนกัน
なぜそんなことが起こっているかっていうと、私がずっとね整骨院をしながら、子供の時のあんだけ柔らかいいい状態が大人になってどんだけ悪くなっていくかね、固まっていくかっていうところをいろいろ検証した中で、やはりインナーマッスルがどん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 ね硬くなって、インナーマッスルが自律神経とも関係あるので、体の奥の筋肉が硬くなることで人間の体が本来の状態を失っていくということに気づいたんですね。このインパルスは奥の筋肉を刺激与えて自律神経を整えていきます。そのことによって自然治癒力、回復力、免疫力といった本来持っている力を取り戻すことができるんですね。ですので、あなたの症状が何であれ、子供の時の自律神経が整った状態に近づいていきますのでね、皆さん自分の症状が良くなってね、改善されてよく寝れるようになって疲れが取れるようになったっていうことを実感しております。はい、奈良の整骨院、私の整骨院は奈良県桜井市にあります。